ผู้บังคับบัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับบอกนะเอาผิดหมดนะไม่สนใจว่าเป็นลูกใครนะครับสำหรับกรณีนะคนขับรถ BMW นะลูกหลานนักการเมืองนะครับที่ไปเบียดรถกระบะนะครับทำให้ลุงกับป้านะครับนะเข้า ไอ ซี ยู เลยครับเป็นคลิปไวรัลเป็นกระแสดังนะครับนะของเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับนะก็เลยมา วิเคราะห์กันนะครับสักหน่อยนะสำหรับข่าวนี้นะผมบอกเลยนะว่าทางคนขับลูกลูกสสลูกนักการเมืองอะไรก็แล้วแต่นะรอดยังไงก็รอดนะครับนะเพราะว่าบอกว่าเขาอ้างนะครับว่าลุงกับป้าเนี่ยผิดก่อนตั้งแต่แรกนะไปเบียดรถ บี เอ็ม ก่อนนะครับนะแล้วก็ไม่ลงมาคุยไม่ลงมา เจรจากันนะครับทำให้ BMW นะโมโหนะครับนะอันนี้เป็นกรณีที่สองนะครับนะแล้วก็ไปเบียดรถคุณปุงคุณป้าคืนนะคุณลุงคุณป้าคืนนะไม่คุณลุงป้านะรถกระบะเข้าไปชน barrier นะจน เกิดอุบัติเหตุกันอย่างที่บอกไปนะผมมองนะว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุนะเป็นการจงใจของรถ BMW นะที่ทำให้รถของลุงลุงป้านะครับนะเสียหลักไปพุ่งชนนะครับเข้าขับกับแท่ง barrier นั่นเองนะครับนะก็แล้วแต่ตำรวจนะครับดูน้ำยาของตำรวจนะว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาอะไรได้บ้างนะสำหรับลูกหลานของนักการเมืองนะครับนะทางผู้บัญชาการลั่นแล้วไม่สนใจนะว่าจะเป็นลูกหลานใครแต่ยังบอกนะข้อหาเนี่ยถ้าตั้งข้อหาขับรถโดยประมาทเนี่ยไม่ใช่แล้วฮะเพราะเจตนาของ BMW เนี่ยเขา BMW นะรถก็หรูนะครับแต่ใจแคบเหลือเกินนะดูในคลิปก็รู้แล้วว่าเจตนาทำให้คนอื่นเขาเกิดอุบัติเหตุชัดเจนนะครับถ้ามาตั้งข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นนะบาดเจ็บนะไม่ใช่นะครับนะคุณทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องตั้งข้อหาให้หนักนะครับนะจะพยายามฆ่าอะไรก็แล้วแต่นะครับดูเจตนาเป็นหลักนะครับนะไปตั้งข้อหาว่าขับรถประมาทเล่อๆนี่ก็คงไม่ใช่แล้วฮะพอดูจากคลิปนะโอ้โหเจตนาจงใจมากนะครับนะแล้วก็มาอ้างนะคุณลุงคุณป้าเป็นคนผิดนะคงไม่ใช่นะอันนี้คงไม่ใช่ใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีนี้บ้างฮะความเหลื่อมล้ำของสังคมไทยนะมีอยู่จริงนะเป็นหนึ่งลูกหลักลูกหลานนักการเมืองจะลงสมัครเป็นผู้แทนราษฎรสสในสมัยหน้าเราจะเลือกคนแบบนี้เหรอครับเข้าไปรับใช้ประชาชนนะขนาดขนาดแค่เรื่องเล็กนิดน้อยๆเนี่ยยังพึ่งพาไม่ได้เลยยังโมโหยังควบคุมตัวเองไม่ได้ควบคุมอารมณ์ไม่ได้เงี้ยเราถ้ามีคนไปเลือกเนี่ยก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วจริงไหมครับนะถ้าพวกเราเนี่ยประชาชนคนไทยเห็นพฤติกรรมของลูกรักนะลูกหลานนักการเมืองเนี่ยแล้วเรายังไปสนับสนุนเขาให้มาเป็นผู้แทนสสอีกเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วสำหรับก็เราคงต้องตาบงตาบอดกันต่อไปนะครับนะอย่างที่บอกเดี๋ยวเราตามดูคดีนี้กันดูนะว่าจะลงยังไงกันต่อนะแต่ผมพูดเลยตอนนี้ฮะว่าคนขับรถ BMW ลูกหลานนักการเมืองเนี่ยรอดแน่นอนนะอยู่พรรคเพื่อไทยด้วยรอดแน่นอนครับรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์.